ได้บาไบ้าได้ตัรถอะรผจเอ้ยเยอแเียมเลยแค่นอนนั่งในรถเลยนี่นะเขาบอกก็คือเขาแลสร้างว่างอหมออนได้รถพ่อเช่าืไ้นองโอ้โ่ารถทีมาอ้างเขา่าให้เขามักเขาปแบนเขาไปทำประชาเทานี่แหละเขามักเขาเขามักรยาไปใช้ปืนในตู้นี่ในรถนี่โยว่ชีพูดได้ว่าชีขึ้นจะแขกได้พยายาน พี่น้องนี่ยแล้วอยู่ถักแขกแหนลูกชาวนาชาวคนมีอยู่พูดถักแขกบ้านดอดบ้านไรบ้านนั้นบักกิมีนะบักกิมีแฟ้วเมียอยู่หันต์ี่มีเขาอันไม่บับนี่เด้คนในบ้านเนี่ยแพ้วเมียอยู่หันบ้านดอดนะลูกคุยกึนอยู่ในหันเนาะลูกโอ้ในบ้านดอดเนี่ยดูดพุตูงามไม่ดีนะพุูตุเมียอยู่ละหาน้ำมันลูกคนนั้นอันน่ะมีแก่พุต ไฮเลสิมานางเคียงขังปรตูบานนี่ธรรมดาเลยเนาะข้าได้เมียนี่ยเชียวขึ้นนี่เอารถนี่ให้ทื่นในบ้านนี่เอาเลยไปซรถเมียเนี่ยไปบ้านนั้นไปหาเนี่ยชิ้นค้าให้เมียหรอลูกนื่นในเมียหล่ะกระชิบกันไปกับเมียข้าขายในประตูโอ้ทุกนเปธรรมดาได้แ้วออกรถดีแม็ได้เนี่ยว้าวเสด็แล้นี่ะลูกหานเลยจะว่าช้นเพเงินจะออกมากเลย้น ิโอ้สบายดีตู้สบายดีโอ้ไม่คนน้ดีจอดใส่ตู้ตัวนี้นะไม่ได้เข้ามาเฮือนบ่รถคนออกไรดีแม็กอิซสูดีแม็กกูเอาไปเชื่อแล้เอาขับมาเองลยพร่ตูนี่นะฮะขับมาเองนบอกเอาขับมาเองแล้ว กดูน่นั่นเม่อวันเมื่ไไ่นนเ่ยท่ไปได้ขับได้บ้าไปมาได้อยอะเออสมเซียเนาะผู้ชาววันนี้นะสเซยผู้ชาวแต่ไมมีดเนี่ยผู้ชาวังบุ้าะต่เนอัวเนองเ ไปทำประชาเขาเนี่ยแล้วเขาหมักเขาบุมหมักกัญญาไปใช้ปืนนี่ตู้นี่ในรุ่นโยว่าชิพูดได้ว่าชิขึ้นตะแคงได้พยายามมันพี่น้องนี่ยแล้วอยู่ตะแคงแหนบลูกชาวนาชาวคนมีอยู่คนอยู่ตะแคงดูบ้านดอนมาไหลบ้านนั้นบักกิมีนะบักกิมีแพลเมียอยู่หันกิมีเขาอันไม่บัฟนี่เด้ออยาจะขึ้นพยายามลูกเช้า เจ้าปุ่นแม่อยู่หันลูกสาวแม่เก่าคนเดียสแม่เก่าอยู่ลานนาลองมีแกูุ้้ยปุนะเนาะลองมีแก้ยุ้ยโอ้ย่งคือคักคือคักเลยเนาะป่นตู้ป่นตู้จอดไว้ใช่เดี๋ยวนี้นะอยู่เพื่อนน้องเพื่อนหลานพ่อเนาะเข้ามาเม่ได้ตู้จำเนาะกับชาบมคันรถเทิงรถเฮานี่ยเพื่อนเพื่อนต้อสบายได้เวลาปุ่นตู้ไปหาผู้จาวันนี้เนาะป่นตู้ มันเอามาบุาได้นี่เอามากะมังหวยนฆ่าน้ำห่วยน้ำเนี่ยลูกชายเอามาบเห็นบนแหนภ้ากุกกันอันนั้นเอ๊ผ้ากุกกันพี่ช่างมาหันมันมันล่มลงหันได้บ่เนี่ยได้รถไช้ไปแก่เอาได้รถเพิ่นได้หนึ่งมันเอ, <laughs> เอาดอกน้องชายเนี่ยก็มีเด้เออหล่ะ <laughs> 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 นี่นี่เที่ยงเขานั่น ยลเนลยฮักกุ๊กดูน้อยช่องกุ๊กมาเห็นบ่มันช่องอันอรคหมดชาวช่องตีดเลยโรคหันเออตัวเองความเห็นแล้วบอกลูกชายมันแล้วเอาโหลดไทยไปแก่อเลยโหลดไทยไปรากตัวองเมื่อคืนหนึ่งเราบ่หันรถไทยจะแก่กันนี่น่นตัวเองควาเห็นแล้วบอกหมอว่าเอาแม่เนี้ยแล้วมันหน่อยชนะบอกมันน่ะมันก็มีรถคือการมันเช่ามาแล้วกรแก่กระปลาเมียนมันเช่ามาแล้วมื่อใดมื่อหนึ่งล้วอุ่นให้กูในเด้อว่าเออมันก็อุ่นให้ ไปเอายู่ใสตูสวรรค์มันบ่หลุดนี่นะประตูไปเอายู่ใสก็อาอยู่สะพัดได้แล้วอยู่สะพัดโอ้โข้ามอะไรเเคยมาชงให้ยุฮันผัวเอียนอันนั้นเคยแก้วนะผัวไอ้แพรมาชงให้คือเราไนซื้ออยู่ฝั่งไทยพุ่นเนาะโอ้ยเขาชื่อมาเชียพอชอกพอชี้ไม่ต่เขาเบิดเออขึ้นกับเขาเบิดเนาะแต่ว่ายท่านได้แต่นนั้นหนังซื้อโอ้หนังซื้อท่านได้อันนั้นแหละด้วย เงนลงซื้อแล้วก็ป้าเอาได้ตูนขึ้นสาวไลก็เก่าได้ป่านนี้โชวฉล้อยหน่อยกับพวกนั้นบ้านหลังผู้สาวเนาะแต่ว่าไม่นอนเอาเอาโหลดมาอ้างผู้เช่าบุ๊มบิได้เอามาอ่แต่ว่ามันก็ชิบบแมบิ๊มชิบีแต่เฮาเนาะมันก็หลายคือในบ้านคุดแค่นี้คันคอยว่าคันนับนี่อันเช่านั้นยังยังกว่าอยู่ยังหน่อยอยูนิดหน่อแต่ว่าบุ๊คขึ้ันโหลดนั่นมันคนละ แนวนาคนละชินนนะองเพาะว่าอันนี้กกระบะนั่นเฉยมันไม่ยันฮอดเช้าบางทีประตูนั่นคือน้องชายนี่กะอีโก้ชีประตูมันก็ดีประตูครับได้นังลูกว่าชื่อนี่แหละโมเมนว่าอันอ้ําห่อหอมยังดอกลูกมอนี่กะลูกชายมันชื่อใหม่บักกาบักกาพูอันอันนั้นแหละพูหลังคนว่าเจ้าเอามาจะใช้เงินฝากธนาคาร โบแมนคอยหาขายนั่นใคยคอยขายนาคอยว่าอ่าหอมขายมาเนี่ขายให้หลานชายนี่เออชีแซนขายเฮือนอีกกระชีแซนเฮือนคอยบแมบนั้นนี่กระแพงออปูได้อยู่ไหนบ้านกุดแขบโบแมนน้อยกระได้เฮือนชิบชิบหาเมตรนี่เฮือนทั้งยาวชิบหาเมตรยาวเติมได้ไปเบิ่งรถผานี่ก็บใบแคนไปเบิ่งไม่ไม่เนาะไม่เนาะชักกับชีม้งนี่ก็ห้องใหญ่นั่นยไปเบิ่งรถทามเลยใช้เฮือนตู้ก่อนในบ้านนี่กระชันทามมึงก็ได้ คันโบเห็นกระแพงอ้อมเฮือนนั่นค่อยขาให้ร้าดมื่อเช่าละมากเมีนมานาค่อยช่วยช่วฟังมื่อเช่าละมาามาแรงละมือโยกเฮ้ยเฮ็ดเนี่ยไรเฮ้ยแม่คำขายอ้นะเฮือนนี่โย่แล้วแต่เช่าเลยแล้วขายแต่แม่เมียนี่เอนำหน่อยก็ปรึกษากันให่ได้ร้านขี้จะได้หาเชนมันหาเหงาขี้แชนขายกวาดน้ำเบาหรือไรนี่ดอกบัดนานี่คือกันนี่ยนาเนี่ยจะได้หาเชนนี่ร้านผู้นี้บัดอัน น้องชายนะเอาที่ก็ให้มันกว่าปรตูกรบปานว่าขายให้ผู้อื่นขายให้ลานตัวเองแล้วขายให้ันี้ก็ดีแล้ได้เงินนะนะล้มจะกนละแปดเช็ดไดเงินตัวเองหาหันหานี่แน่ลูกกับประามว่เนี่ยก็เป็นล้านปลายแหละก็ไปพชรนี่ดอกลูกละให้แล้วให้ตัวเองอเงินํานั้นก็อดอ้างบ้านเมืองชนะอูดมันบ่แมานว้าวูหลายคนว่าคือกันกระมอพรเนาะ เอาเงินมาจะใช้ได้ไปผักดันคาราเอามาจยืมมงพรกับบักมีดอกมาผักเงินเขาขายนาเขาบอกเออจังหวะจากบ้าขอโทษน้ำเอาเงินทำมาจากชายังใสเนาะว่าวันจนว่าว่าให้ตีโรดปากบักมีผู้เป็นผูเว่าน่ะเขายุ่ให้ว่าวเขาว่าตีโรดเขาอะลูกคอยว่าวบุกมาจากกรุงเทพขันบมมีมาบ้านนี่เขาใจื่อเขาไปจับผัวมันมันเป็นผัวว่าเขาจับโรดบักมีนี่ผู้ตู้หูได้ว่าเพิ่นอยู่ใส่ไป ไปรีอยู่ชวนอ้อยนี่ยฮะจับชวนอ้อยใช่คันฮะโมไปให้หมอนอมของชาวหมอนอมชอบคนหมอมีเนี่ยมาให้มันได้เออเออว่าได้หมอนอมเนี่ยหมอนอมกับหมอนพนี่เป็นผู้ออกเอกออกโทนแต่หมอมีฮะกระชิวอวบเป็นดอกเพืชพังรถก็ได้ในวิทยุอันในโทรศัพท์หมอนพนนั่นแห้งขนาดกว่ามูแต่ว่าอันทางหมอนอมผลกับหมอน้อมแล้วเนาะผลหมอโทนแล้วเนาะหมอน้อมแล้ววานนี่คัดทานยังยิ้นต่อไปอีกอย่านั้นหมอนอมนี่ก็เฮาชิมใหม่โรด มีเธอที่ำเขาจะเอาชักชิบลานกับหัวตัวหนึ่งคุณทำมันอันเฮาเนี่ยได้ทำขวัญทำมันหมูเว้านี่ชีขวัญถ้าว่าหมูนั่นบอกคุว่าความผิดเฮาเว้ากับหมูกับบุปผิดเฮาก็ะชีว์ว่าได้ถ้าว่ากับบุญหอมผดผื่นเฮากระว์่าได้ยาดเข้าใหม่เฮาพ่อากับชุบมาชีว่าวเฮาหมอมีหมอหนอมหมอพรหมออาจนรยชามลุนชีคนนี่เอาชีว่าวโร่เอาชีว่าวอะไรแกกั๊บเลยเนาะเออเอาชีว่าคืนคันว่าหมูบ่อ่ะ ไผ่ว่าเขบไผ่ก็ได้นะชีคนเฮาชีว่ารถญาติบ้านนาพุ่มเนื้อพุ่มบ้านเขาคือไหนเขาแต่ว่านั่นเออแล้วมานอมเรียบาแล้ววันมาขอโทษก็ไผ่เฮาขันนายุบายมูขันว่ามูวันผู้ศึกเนาะผู้ศึกผ่วพิษเนาะเฮากับบด้คิดว่ามูนั่นอันเกียจนากับเฮาแท่นน่ะแล้วอันว่าแท้นั่นผู้พาหนมพานั่นแม่นหมออัไนมอคอดมอคอดเนี่ยหนมพามาชวนมูเห็ดนี่ยก็มามีว่านั่น ช่องชามเถื่อเลยมาหมาพอพรนั่นมันเกียจจะนาหยังกับเหาขึ้นว่าขึ้นไปเมืองนองกินเนี่เอาให้หัวหนาเฉนเอาขึ้นไปหมพอพรขาดามันหลดุดขึ้นเบื้องหันเลยะเอาหน,นามีบุหรี่ถูก่าฉันขึ้นไปเมืองน้องกินในบุษกหลานถามรถเบาแหล่ผู้ไปน้ากันติดตามกันมาเนี่ยทีย่ว่ามานี่มันบอกหมอคมันบ่มีเขากินมานี่เอาให้หมอคมันหกอันนั้น หกแฉนอเอาเงินให้หกแฉนกับเขาร้อยโลเอาให้หมอหมอขม,มันเมื่อกี้ชิน้นให้เมียอีกชามผืนเพชรโลชีวาเอาให้หมอขม,มันเมื่อกี้เมื่อแล้วอย่างนี้นั่นเมียหมอขม,มันวะโอ้ยเงินน่ะโบเห็นดอกลูกเลยว่าฉันมาาเมาเดือนอเห็นเงินแฉนหนึ่งแล้วแต่มุงก็เนาะเฮาห่แหละโบแปนว่าเฮาอันชี้นั่นก็คุณนก็มา เห็นน้ำาอยู่ในเฮือนนี่เห็นให้มันมอนมันชื่อว่าอะไเข้ารล้อยลูข้าชาญได้ข้าสะโอไปเข้าสะเลยไปชงฮอดอันคิ้วพุ่นโอ้ไม่่าให้แล้วเอาให้เมื่อตัวจากเมื่อมาตะกี้วอาว่าสิมาอยู่หามือมาด้ชองคืนโอ้ยอยู่ไ่ได้หรอกไอเอ้โอ้ใช่อยฉันมือมือกับมื่อแล้วแต่ห่อือคือกันกับำลานไม่นบ่าะลานมคามันอันอีอันอยู่ในเฮือนอันลูกกันลูกลุงบ่ลูกยังอัน มันมือนะเป็นบ้าเป็นบ้าคนอยากเป็นบ้านะหากคอยไปอันเพิกเพื่อพายบึงนั้นมันบ่แม่เป็นบ้าผีอยากชูนมันแช็กผีอยากเขาร่างนะคอยกระเฮ็ดกระทานแขนเจาะคอมันก็ไม่ทักคูมือนี่จังหวะอย่างนี้มอกเมียมอกขมันโอ้ยว่าพอตู้ยคอยนั่นหาเงินหาคำได้แหยะงิล่งไปชมนาบุญคุณยาอยู่ว่าฉันนะโอ้หะชมมาอยู่เนาะยังคู่อยู่ในวัดออกมาเฮ็ดไทยกันยังคือเก่าด้วยบัดคอยเฮ็ดไทยไม่จัด อันพายผีนั่นคอยบดอคีคุย้ยมันอยากผียังกระตำคอยเห็ดมิดจัดรถผีจะบอกจะไหวผีก็เกาองไก่เนี่เอาโก้ยเกิดมันเกิดมันหายไปจังหวะไหนผีให้ผีหน้าผีไทยผีควงอันคนที่ถือผีนั่นดยมาโลดหาคอยนี่ยถ้ามันยังเป็นอยู่คอยฮอดคันว่าปุ้ดคายเราคอยยังชิ้ชงขายมูออีกคอยบดอหลินไดนอันเรื่องพายผีไหนม่ว่าวทำบัวเห็นผลแบบยินดีขึ้นเงินเนาะอืไอย่างเี้ยยินดีคืาันใช่ไหม มอันอันนี้มาวานมาวานนี่แล้วอันชุบมันอันนี้นั่นชุบมันเท่าายในมาเมมบอกอันว่าพื้นนั่นนี่ยว่าอ่ะทะเลโบเมนว่าว่าพื้นั่นหมู่ดอกอันนี้ชุบมุดว่าหมู่นั่นมีวิชุบวิชาอันนั่นนะชุบมุดนั่นคอยนั่นเอาออกแต่อ <m> ีน้อยมาแต่เวี่งจันนี่เราเนี่ยมันถือเครื่องเขาเนี่ยคอยเราเอาออกเอาออกแล้วมีเลือกกระปุกอันหนึ่งแล้วมีบุล้อ่งันหันนันกระเบื้องนี่อันหนึ่ง อันหนึ่ะเป็นบกฮีนยาวปานนี่เขาออกแล้วเอาออกแล้วคอยกันเนี่ยหมอไพนางอยู่นี่เป็นยังบ่ชงให้เขาเอาชงบ่ได้เขาบ่เคยชงเือเขาออกเขาออกได้เขาออกได้เขาเขาบ่เป็นเขาหน่อยด้วยแล้วมีน้ำเบาคุณนี่อยู่บ้านนี่โอ้ยคือเขาออกแล้วชงรดเขาจะให้อันเชนชาวเดี๋ยวนี้ถ้าชงให้เขาเชนชาวบ้านได้เขาจะให้รดมอญไพในบ่มีเฮือนบ่มีเฮือนที่มาเฮ็ดให้ มมไ<ม>ายนี่เพจไทย้มไผ่นผี่เพนพว้านี่นี่<ด>น้ำบาบาวเขานี่อ<ม>แล้วเขาชี้ลงมาแล้วเขามันชี้แม่นแท้บอลรือบอเขาเลยเท่าช้โมไผ่นะไายเดี๋ยวนี้นั่นเขาลงมานั่นคันว่าเป็นเป็นอล,ลีรคันเป็นอล,ลีแล้วอันเขาลงมาแต่วี่งจันไม่ได้ไกลเราวี่งจันนีแปลว่าน้ำมันโหลดเขาหรือว่าคคาชิ้นเพื่อนเขาจะได้ชิชรับใช้บอกมาเห็บดบดอไรเนี่ยไม่แล้วพอดีออยากตัวเอาคายเขาจะชื่อนั่นถ้าขายแล้วเอาคายนั่น<ม> เอาไงคือบ่านเรบุรุษูกกันแบบเออเขาหนันบุเป็นลากบุเป็นลูกบักกันเ่ง่ายกันเนาะแบบนี้เนาะกันว่านประกันเนาเนาะแม่เมื่อก็นั้ช่อคลาดหอกอันแต่อันนั้นมานั่นโดยต่เวียงจันรมาเขาไปมาให้เชนชาวเชนชาวเงินบาทเพื่อนตัเขาก็ให้ไทอีกมันลต่างกันอยเนาะเพื่อนนั้นหมอพายนี่เขาเชนไทอีกเขาิมาก่อบ้ายังจ้างคนมาเหตไทไวๆโดนนี่นี่นี้กว่าว่านอนห่่น่่น่่งส่ง่น่น่นน โมพายนี่ก็าบอกเหลือตัวเงมนรับประกันโอ้พายเชียประกันเนอะเขาบอกอ๋อว่าเราคือควรมือมือหนึ่งเด้อเชียวเด้อวะกูจะไปหาน้าบ่าวมึงเออไปรถกูเชเอากลับนี่เอากลับนี่กานว่าอันนั้นนั่นนี่เชเอาวันนี่เอาอันนี้เข้ากลับมึงนี่เอาเข้ากลับมันนี่ให้กูเห็นเนี่ดิเออหน่วยให้อหน้าบ่าวมันนี่กานโมนี่ปึ๊บเอาเข้านี่ ชั่นก็เรกเรกอยู่นี่เรียกตะปูบุญเนี่ยเออแน่นอนรถชิ่ง่างทำไม,ม่เล่าอีกล่างตีนัน่นจักที่มาเนม่ันหมออันพายนั่นเลยเน่แน่นอนอันนี้อนัน,น,นหนนนนมอ,น,มอ,น,มอน,นี่นั่นย่านเล่าแต่ปากนั่นนี่เด้หนิหมออยู่อันอันนี้ไปนี่ให้มาเห็นให้เบิ่งรถนี่ยินีน้ำบาดนัน่นพังโฮนี่บักย่อนี่เลยอืบักย่อนี่เห็นให้เบิ่งรถคนว่าบวกบวกบวกเก่งจากบักย่อนละย่ายาบักย่อนี่ เลือเชียวเด้อดูกู้เชียวเขาอาบน้ำให้มึงในกองแก้วเนี่ยให้มึงเบิ่งโอ้มึงมึงทีเขาได้ใช้เชียวคือว่ากองแก้วนี่ยน้อยเนาะเขาใช้ก็ตามกูเชียวกู้เขียกองแก้วเนี่ยให้มึงนันมึงเบิ่งกูจะอาบน้ำชูชายไล่ด้วยเชียวใช้ใช้ปางนี้เด้อช่วยมันรีพัวกูได้กูจะตายมันเออเอาให้น้ำช้ยน้อมันมาแก้ชงแก้เชือเด้อเชียวเด้ออันมึงอันชูเลี้ยวมาใช้เด้อฉันลักกับับตามันวะ เฮ็ดยังเขียวจัะว่าเดี๋นั่งมึงชีเฮ็ดอะไรได้นึ่งบ่อบัดบัดแะไรกูว่ามื้อๆแล้วให้มึงเบิ่งกูนั่นมันว่ะโดยอ๋อตัวเองก็อ๋อเฮ็ดเชียวอ่ะเอาอันมื้ออันตามเนี่ยแล้วมาเชียวเออเออมึงใครมาจันเฮ็ดมันอาบชุ่มเชื้อผูอยู่ในอันก้นแก้วนั่นเอาเลยเออมักยองเนี่ยนะนี่มักยองอะไรอันน้องมาผ้าตูเพื่อเข้าได้ยังใดเชียวค่อยนี่จากมันเข้าทางไหนของมันมาแล้ว มันว่ายานเดือมต่อบริเวณไรกับบุจังบุหูมอเนี่ยนะพวกยอนี่ได้แต่ว่าเห็นอยู่ในกองแก้วเนาะเห็นอยู่ในกองแก้วนี่บ้านนี่เนื้อเชียวอันกูเชียวเล็กกระปูนี่คัอมึงบุเชียกูนี่กูเชียวเขาเนี่ยมึงมาเอามามักงเล็กกระปูหรือว่ายัึงมึงอยากให้มึงอยากคูจักว่ากูเชียวเขาของแก้วนี่มัน่เอามึงว้าหรือเปล่าตัวกจับบังหินพดผ้าแลวนี่เอาเขาบางรูนี่วะมึงเอาเขาได้ คันกูเอาเขาได้มึงช,ชื่อบบไก่แมลงน,นี่อเออกูชื่อไก่ยุ่งนั่นเรงไก่เนาะ <c oughs> ไก่กับมันบ่ให้ชื่อนู่นหน,หนูมันไก่จับพันมกหีนมาหลุดผู้ที่อันมกหีนพลผ้าบักใหญ่นั่นผู้ที่ชับมิดเขา่าเอาเลยน้อยใหญ่ชับมิดเขาอันอันชานเฮา,หาหนี่แหละเด้อเชียวเด้อมันว่ามันกับจักมันจมบยังแน,น,น่หนอจักหนอยเราเห็นอยู่ผู้ ยวนในขงแก้วพ่นเอาเลยเออน้าระตูมึงเด้อเชียวเด้อมันว่ามันกระเป๋ามันใหญ่ขึ้นกันจนขับอันเอานอนแล้วมันใหญ่เนี่ยมันบางินใหญ่เน้อกแต่บ่ขงแก้วเนนะงิมันว่ามึงหาแนวมามันมึงมกูเชียวมันมึงมึงเมันกันเอาเอายังเชียวมึงเอาใบพูก็ได้ใบนาดก็ได้มันมากูจะขี้คาบออกหมัเนยะออมันก็คาบออกใบนาดเจ็ดใบคาบออกมา อาอมึงหามึงเฉียวมันมันมึงมาหามึงอยู่ในใบหนาดนี่มันอยู่ในหันได้ดินี่มันดอกเอออันหินนั่นโว้ยกูบ่เชื่อหัวมึงดอกหินบักใหญ่นี่มันใบนาดน้อยๆนี่ว่ามึงเอาเอาอันใบนาดนี่ห่อมาหินนั่นเอามึงหามึงเฉียวมึงเอากระชามมาเลยมึงล่างเลยมันกระโจกอ่ะไงลยวะฉันเออเอากระชามมาล่างเห็นตกแป๊กอ่ะก็าเพราะจะมีเข่าฉาดน้อยใหญ่หินบักใหญ่ยันพุทธบานอ่ะอันนี้บ่เชียวแม่นบ่เอา แมนโบแมนมึงก็เอามาเรามาใช้เบิ้งมันวะบักย่อเนี่ยเออว้าอู้ลีบอ่ก็เราโค้งชื่อไปฉีกไปกินกับลาบไก่ลาบเพียงนั้นนับเป็นเงืมันมาตัวเองก็จับแป๊บแป๊บแป๊บมันมันย่อยลงชัยนะลงมาได้ไหมมันย่อยหลายดิมักหินนกับโพดจ้าดูปิ้นดอบมักย่อยชำเข้ามันตัวเองมึงเห็ียดด้เชียวนี่โอ้ยเรื่องเรื่องอันนี้น่ะ มึงไปจักน้ำกูดอกเขียวเลย่ปฉันเอาแล้วตัียวมังบักหานี่เป็นวันนี้ประตู้กับบริยานมาในพ่อตูเทนเป็นอะไรหรืบริยานบอบริยานมาได้เห็นเป็นเขียวเด้งหบริยานเนาะเขียวเด้เออขอแต่ว่าย่างนี่บ่ให้ย่างไปก่อนย่างก่อนแล้วม่เตะหรือไรเออวิชาผิดผนเนาะคือที่เป็นวิชาหม่าบริยังวิชาหมอนี่นะนุยหมอยอนี่นะนี่ไล่เธอแล้วบ่ิยานเดี๋ยนี้แล้วจะ จักจักปีแล้วพูดไดบิทพยายามฮักโทรอันถามเขาย่งอยู่เบอร์โทรมันการลืมออกแล้วเนาะด้วยจะพยายามมันอยู่เ้าพยายามปึบกินบ่อหมูเฉียวมาหนี่เอ๋อคุณชื่อบคกูบอชื่อจักกีนฮักมึงอยากหมูกุณจะเอาหมูให้กินอืมเลยหมอนี่ว่าหนูหมอนี่ชิเป็นหลักหมูเขาบอกบ่อมีเขามาให้รถเชียวว่าฉันอ๋อว่าไปเลยมันหมูจักเลยหมูบ้านนี่มันเกลือนหมูมีเนาะหมูน้อยนะด้วย มันจังหน่อยมันก็เฮ็ดรู้แล้วเฮ็ดไปใช้เขาในเพื่อนเขานั่นเจ็บรู้แล้วบ้านนี่ของมันเป็นหมอเนี่ยจังหน่อยก็เทียนกับดอกไม้มาโย่อย่โดยมันวะอัดอยู่เพื่อนในบ่หำเอออยู่นี่นี่แล้วมันวะเชี่ยวมาย้ำมันว่เหนอยขึ้นมาเลยกับผงใช้กระชากกระชามานโอ้ยกูหามือในทอนหำมือแบบลูกกูจะเจ็บกูโอ้กอยู่ดนี่ชิตายแล้วว่าฉันน่ะโอ้ยไปบ่ได้ดอกนาช้าเว้ย เห็นได้ยังว่าฉันยกักิไปหาหมูมาไอชูเช,ชียวกินนะเชียวมายามนี่เชียวว่าอยากกินหมูเอาไปในฮือนกูหันหันเด้บมดนว่าวอย่างไรเอาในรถหมูหน้อยกูก็มีอยู่ในเหือนนัน่นเอาเพราะนนั้นก็ปุปเป็นแล้วบมมีเงินให้ได้นน้าเฉากูให้มึงชื่อดอกคะแนนละลูกกูเฉาหันเด้เห็นแล้วบอกมันว่าถามว่ากินหมูน่ะไปแะ้ปเชียวมันว่าข้อแนวมันเองนะ่เหตุเออไปหอดแล้ครับเป่าแล้วรับทุกคนลายใช้มือไหน อรูปแต่แต่หัวหอดตีนมาเป็นไดไข่แน่มอนั่นก็นดีเออผู้เจ็บฮะเนาะเอาอีกบทที่ชองเป็นไรเออคือขักคือเช่าเช่าขักลิเลยได้เออเอาอีกที่ฉามเป็นไรลูกบังหน้าห่ำลูกไปไปอาบน้ำยู่ชานผมก็ไปอาบน้ำอาบน,น้งมามานาั่งเป่าอีกบะนี้เป็นไรเช่าแล้วอันนี้เอาเช่าแล้วก็ไปเช่าหมูมืชอชงเอามืชอชงเนื้อบังหาม่อได้เอาได้หมดวะเออ กระเพือกกระเพื่อนกับมันกระเพื่อนมเมื่อนังแนมเ้ียวเช่น่อยเขาก็มาให้แล้เชียวเออเช่นน้อยก็จับหมูหิวกี้กี้ไปแล้วหมูหน่อหมูพอดิริฮางนี่เนาะอันนี้เห็นเราเชียวเห็นเราบอกแต่เออเึิงเคหน่อยน้อเชียวมันว่าชุดกระปูเลยมันว่าเชียวเอ้ยมันจะไปวอามันว่าขนาดขนาดบพงยองนี่เก่งอะไรพิชาคมเป็นเก่งเนาะอันคืออันถ้าไพ่เว้านี่หักแต่ว่าพังเบิ้งเช่นกันนี่ ที่โทษบอกเขาดิชิพาให้เขามาดิฉิพาขึ้นไปหาเชียวอันมอเขาชิชงให้เนี่ยอันนี้อยู่ในเฮือนนั่นนีตปูกับปูตู้นี้เอาออกได้ยุ่งแต่ว่าส่งขึ้นม่ได้เนาะบ่อได้เฮานะคันว่าเอาออกเดียมาลดกบ่ให้ตายเนาะเอาออกเนาะเอาออกได้เอาออกแล้วกัดให้อีกบ่เพ็นกับบ่ได้อีกบ่เนี่ยแต่ว่าเป่งเป่งน้ำออกแล้วอัดคือแปลว่าคันเฮานะเนี่ยเป่งออกแล้วอัดคือเก่าเนาะบ่บ่ให้มันบ่ให้น้ำเข้าอีก ันนนเห็ุได้คันว่าเอาออกแล้วเอาคืนคือเท่าไหร่วันนี่คันเฮาพลันพะว่าอ้าวจักรเล่พะวาคันบอกย้อนี่ไปแล้วแหลนี่นมันเอากินก่อนรถก็ได้แล้วเงินนั่นย่านแล้วนี่น่ะเดี๋ยวมาคิไปหาบักย้อนนะมาแปลว่าท่นนี้แท้ก็ต้องหับประกันแหงเนาะเอาแล้วคันว่าคือการเอาไปซื้อเกินนะตัวเนาะแทกับประกันกันคนเฮานั่นอันนี้เพะวะโอ้กูบูหับได้เชียวไอ้พะว่าอันบูหับมันถือว่ามันเหตุบูได